นิกกัคช์ สวมบทเฟยหลงหล่อหึงโหดมากเผยโมเมนต์ความสุดจนต้องแอดมิท เปิดตัวกันไปแล้วสำหรับเฟยหลงอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรัก ทางช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group รับบทโดยนักแสดงน้องใหม่นิกกัคช์ทำเอาหลายคนต้องตะลึงในความรักแรง โกรธแรงจนทำให้วีคนั้นกระแสเปรี้ยง ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งซีรีส์ที่คนดูมากที่สุดในวิวงานนี้นิกถึงขั้นหายเหนื่อยกับทุกแรงใจที่ทุ่มเทเพื่อซีรีส์เรื่องนี้ พร้อมเล่าประสบการณ์ความสุดเพื่อการแสดงจนต้องแอดมิท พร้อมหยอดลูกอ้อนทิ้งท้ายให้แฟนซีรีส์ได้ติดตามคู่ เฟยหลงรันรับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งอรรถรสที่แฟนซีรีส์ต้องชอบอย่างแน่นอน นิกกล่าวว่า ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าถ้าเฟยหลงออกมาแล้ว feedback เป็นยังไงตื่นเต้นมากๆ ภูมิใจมากกับผลงานเรื่องนี้เพราะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของนิกปรากฏว่าแฟนๆ ก็ให้การตอบรับดีมาก อี พี นั้นก็คือติดเทรนด์ X สามารถขึ้นแท่นอันดับหนึ่งซีรีส์ที่คนดูมากที่สุดในวิวและก็เป็นที่พูดถึงแซวๆกันในเรื่องของความโหดความรุนแรงในความรักของตัวละครที่เขาทำกับรัน สำหรับคาแรคเตอร์เฟยหลงของนิกค่อนข้างไกลตัวเพราะตัวนิกเองเป็นคนที่ introvert เวลาเรารู้สึกอะไรเราก็ค่อนข้างที่จะเก็บไว้แต่สำหรับตัวละครเฟยหลงเวลาเขาโกรธรู้สึกไม่พอใจอะไรจะแสดงออกมาเลย แล้วเขาแสดงออกแบบไม่ธรรมดาด้วย ก็คือรุนแรงเลยอย่างฉากที่ทุกคนได้เห็นในซีรีส์มีกระชากผมรันแล้วมาจูบ ซึ่งถ้าใครชอบ เอ็น ซี แนวนี้ก็ต้องรอดู ยิ้ม จะคนละ feel กับคู่ของเอริสและปัด บทนี้ยากพอสมควรเลยครับ เวิร์กช็อปหนักและตัวของเราก็ทำการบ้านเองด้วยการศึกษาอ่านนิยาย ว่าตัวตนของเฟยหลงเขาเป็นยังไง เราก็จะจินตนาการเลยว่าเขาจะแสดงท่าทางยังไงต้องยอมรับว่าเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ ให้กับนิกมากๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ทำ อย่างเช่นคิวบูทำผมต้องแอดมิทโรงพยาบาลเลยทีเดียว เนื่องจากเราไม่เคยบูมาก่อน พอเวิร์กช็อปเสร็จปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลย แต่นิกเป็นคนทำอะไรเราจะสุดมาก ตอนนั้นคิดว่าเราไหวอยู่แล้วด้วย บวกกับเพื่อนเจมก็ได้ไปคุยกับครูผู้สอนด้วยว่านิกเขาเล่นเทควันโดอยู่แล้วไหวแน่นอน สรุปว่าน่วมเลยครับ วันนั้น หัวเราะ เอ็นอักเสบกลับบ้านแฟนๆต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นซีนอะไร เพราะว่าซีนนี้เราใช้เวลาถ่ายทั้งวันจริงๆ และขอฝากตัวละครเฟยหลงกับรันไว้ด้วยนะครับ อยากให้ติดตามเส้นเรื่องความรักของทั้งคู่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอรรถรสที่แฟน ซีรีส์จะต้องชอบแน่นอนครับ ในซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด รับชมย้อนหลังได้ที่วิว International Fandom รับชมผ่านกากาโอลาล่า